รีโมทคอนโทรล double click 2ครั้งที่ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้โฟกัสไหม โฟกัสละ เห็นปะ เขาก็จะเปิดฝาท้ายแบบนี้เลยหน้าจอนี่แบบใหม่เลยอัปเดตมาใหม่นะครับนี่คือที่เขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นที่มีหนังสือเรียกไปอัปเดตก็อัปเดตมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เราอย่าเตะช้านะครับเตะช้าเนี่ยไม่เปิดนะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับและวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Ford Everest เนี่ยฮะ Sport บวกแพ็กเกจสีขาวมุกสียอดฮิตอีกแล้วนะครับและวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับก่อนไปรับชมรับฟังคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Bas fam car นะครับ จะมีอะไรจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมกันเลยครับ และนี่นะครับคือ Ford Everest Sport นั่นเองนะครับ ตกแต่งของเขาก็คือจะมีแบบนี้เลยนะครับ Everest Sport ตัวอักษร ด้านฝากระโปรงแบบนี้แบบตัวไทเทเนียมไม่มีนะอันนี้ก็คืออยู่ใน Everest Sport จะเป็นสีดำแบบด้านๆแบบนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะครับ เห็นปะ และสีของเขาเนี่ยจะเป็นขาวมุกแบบ มี glitter เห็นไหมตั้งแต่โฉมใหม่เนี่ยทุกสีจะมีแบบใส่ความเป็น glitter ให้รถดูสว่างดูเงาดูสวยขึ้นนะครับ กระจังหน้าของเขานี่เลยฮะ เป็นสีดำเงานะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้ Everest Sport เนี่ยคือโดดเด่นเลยไม่ต้องเปลี่ยน FORD เลยบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ยสวยอยู่แล้ว และตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเป็นตัวอักษร Ford แล้วก็เป็นกรอบของเขาเป็นสีชาแบบนี้นะ บวกแพ็กเกจมีอะไรนี่กล้องด้านหน้าก็มีมาให้ คือมีกล้อง360องศาพูดง่ายๆนะครับ และตัวนี้ก็ยังมีระบบนี่ครับเรดาร์ตัวกล่องด้านล่างอันนี้ จะเป็นเขาเรียกว่ากล่องควบคุมเรดาร์แบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ และเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้4จุด เบรกอัตโนมัติหน้าเบรกอัตโนมัติหลังมีมาให้ครบพร้อมแน่นอนนะครับ แล้วมาดูต่อมาครับนี่ ไฟตัว C Daytime Running Light เหมือนกับ นี่เลยพี่ใหญ่ 4x2 ตัวท็อปไทเทเนียมก็จะไฟแบบนี้เหมือนกันนะครับ ความพิเศษของคันนี้เลยนี่ คิ้วล้อเขาทำมาเป็นสีดำเงาอันนี้ ลูกค้า request มานะครับสั่งทำ สวยมากนะ คือความเป็นสปอร์ตอ่ะมันสวยอยู่แล้วผมบอกเลยว่า หูกระจกดำดูเห็นไหมหูกระจกดำราวหลังคาสีดำนะครับ แล้วก็นี่ที่คนชอบเลยคือล้อดำเป็นก้านขอบ20แบบนี้เหมือนที่คนชอบเลยนะ นี่เรดาร์ Adaptive Control ด้านล่างชุดด้านล่างที่ติดกับ Adaptive ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันแล้วก็เซ็นเซอร์สีเดียวกับตัวรถด้านนี้กับด้านนี้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์สีดำให้นะครับ ต่อมาเนี่ยผมพามาดูนี่เลย คือยางเขาว่าเป็นขอบ20ของกู๊ดเยียร์นะนี่ เหมือนพี่ใหญ่ 4x4 เลย กุญแจเขาจะเป็นอย่างนี้ สวยมากนะครับ แล้วเรามาดูนี่ต่อครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนมองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร โอเคแน่เรามาดูมือจับของเขาก็เป็นสีดำอย่างที่ผมบอก เวลาปลดล็อกตัวรถ แค่คล้องมือเข้าไป อันนี้ก็ปลดล็อกรถเรียบร้อยนะครับ มีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ดู เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ ขึ้นรถลงรถระวังตะปงตะปู สัตว์เลื้อยคลานมีพิษก็มองเห็นได้นะ เปิดมาปุ๊บ นี่ด้านใน Everest Sport ครับ ตัวบวกแพ็กเกจตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจ B นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอให้เหมือนคล้าย Raptor ละ แต่ถามว่าความสวยงามก็ยังคงมีให้อยู่นะ ดูดิ Engine Start ก็เหยียบแล้วก็สตาร์ทตรงนี้นะครับ หน้าจอก็เป็น Sync 4A เชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเองนะครับ ตรงนี้เลย นี่แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ควบคุมชุดไฟด้านบนก็ควบคุมจากตรงนี้นะครับ เปิดไฟทั้งคันกดได้เลย สวยมากนะผมว่านะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใน Everest Sport ก็มีมาให้ตั้งแต่บวกแพ็คหรือว่าไม่บวกแพ็คก็ยังมีมา แบบ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะ เดินหน้าถอยหลังเอนหลังเอนหน้านะครับ หรือว่าพนักพิงก็อยู่ตรงนี้นะ ต่อมาเรามาดูนี้กันครับ โหมดการขับขี่มีไหม4โหมดนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาขึ้นดูเลย นี่โหมดการขับขี่เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูก่อน นี่นะครับโหมดการขับขี่ที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็คือนี่ กดตรงนี้ กดหนึ่งครั้งปึ๊ก เห็นไหมโหมด normal โหมด eco โหมดประหยัดนะครับโหมดลากจูง และโหมดถนนลื่นมีมาให้ slippery นั่นเอง นี่เห็นไหม พอเรากดปุ๊บ หน้าจอให้เปลี่ยนเป็นโทนอีกโทนหนึ่งของแต่ละโหมด เราไปโหมด eco ปุ๊บ หน้าจอให้เป็นโหมดสีเขียวอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เราไปโหมดลากจูง ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเป็นแบบดูแบบ แรลลี่ขึ้นมาเลยนะครับสีเหลือง เห็นไหม ปึ๊บ สุดท้ายโหมด slippery นะครับ โหมดถนนลื่นลุยดินแดงถ้านึกไม่ออกใช้ทำอะไรใช้วิ่งขณะฝนตก หรือว่าจะใช้แบบตอนถนนดินแดงลื่นๆเงี้ยใช้ได้นะครับโหมด slippery นะ ต่อไปเราก็จะกลับไปเป็นโหมด normal แบบปกติไว้นะครับนี่คือโหมดมาตรฐานในการขับขี่นะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็น ความร้อนนะครับของหม้อน้ำมีมาให้อันนี้น้ำมันนะครับ โทษทีไม่โฟกัสนะอันนี้ก็ น้ำมันในถังวิ่งได้กี่กิโล ก็ดูอันนี้รถวิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ คันนี้บวกแพ็กเกจเนี่ยก็ยังมีนี่มาให้ lane keeping นะ ทำงานตรงนี้เลย ปุ่ม lane keeping นะครับนี่เห็นไหม ตัวรถก็จะมีเหมือนเลนนะครับขึ้นมา2เลนอย่างนี้ lane keeping ทำงานที่ความเร็ว60กิโลเมตรเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control กดสามารถทำงานได้แล้วกดเซตด้านบนปึ๊ก Adaptive ทำงานทันทีนะครับและหน้าจอนี่แบบใหม่เลยอัปเดตมาใหม่นะครับนี่คือที่เขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นที่มีหนังสือเรียกไปอัปเดตก็อัปเดตมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ปุ่มโทรเข้าโทรออก เครื่องเสียงและวิทยุมีมาให้นะครับ นี่ดูกล้องรอบคันได้นะถ้าเป็นตัวบวกแพ็กเกจนะครับกดด้านบนตรงนี้เลยนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายมีมาให้แล้วนะ ควบคุมแอร์นี่เปิดพัดลมแอร์ตรงนี้ครับ เห็นไหม จะเป็นอันนี้ก็ได้นะทัชสกรีนทำได้เหมือนกันนะครับ อุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา คนนึงชอบหนาวคนนึงไม่ชอบหนาวมากปรับได้ ไม่ต้องกังวลนะครับใช้งานได้ดีช่องเก็บของมีมาให้นี่มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีนี่ที่วางแก้วนะครับ สุดมากนะอันนี้ และมีนี่ครับ ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังมีมาให้เปิดฝาท้ายจากตรงนี้ก็ได้เลย ลดแสงเพิ่มแสงหน้าจอ ก็สามารถทำได้จากปุ่มนี้นะปุ่มนี้นะ ท้ายเชิดเกินนะครับสามารถนี่เลื่อนนี้ได้ ไฟหน้าก็จะขยับขึ้นขยับลงให้เราในความเขาเรียกว่าอะไรให้มัน balance นะฮะ balance จะได้แบบ บางทีตูดเชิดกว่าอย่างเงี้ยตูดต่ำและหน้าเชิดไปอย่างเงี้ยครับเราควบคุม โดยใช้ปุ่มเนี้ย ได้ให้ไฟมัน balance ให้รถอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรระดับสายตาปกตินั่นเอง อันนี้ก็มีเห็นไหม ที่เก็บ แว่นนะ บอกเลยว่าภายในโฉมใหม่เนี่ยสวยมากนะฝั่งนู้นก็ยังเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่า จะแบบ ใช้โยกขึ้นโยกลงเหมือนสมัยก่อนไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันครับ นี่ประตูหลังที่ผมสตาร์ทรถทิ้งไว้นะ เปิดปึ๊กนี่ เบาะตอน2ใช้งานยังไงข้างบน นี่ดึงได้ตรงนี้นะเห็นปะ เนี่ยดึงเปิดเลยใครใช้งานไม่เป็นเปิดปึ๊ก เปิดได้สไลด์มาข้างหน้านิดนึง เห็นไหมขึ้นรถได้ง่ายละ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือ จะมีอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะไม่ใช่เมื่อตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้ โฉมใหม่จะอยู่ตรงนี้ละ กดปึ๊กมาเห็นไหมเปิดเลย พับแล้วเราก็เลื่อนมาด้านหน้าก็ได้ ต้องดึงเหล็กจากด้านล่างก่อนนะแล้วก็เลื่อนสไลด์มาด้านหน้าได้เลยนะครับ คือวิธีการใช้เบาะตอน2ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อมาเราไปดูฝาท้ายกันนะครับ นี่ ท้ายของ Everest Sport นะครับ มีคำว่า Sport เป็นตัวอะคริลิกสีดำอยู่ตรงนี้ เวลาเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยเปิดได้กี่วิธีนะครับ เปิดได้ 4 วิธี เปิดจากรีโมทคอนโทรล double click 2ครั้งที่ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ โฟกัสไหม โฟกัสละ เห็นปะ เขาก็จะเปิดฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะปิดก็ double click ปิดได้ นะครับ เห็นไหม เท่มาก แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่มจากตรงนี้ ตัวระหว่างตัว R กับตัว E กดปุ่มเปิดได้เลย แต่ผมไม่ได้กดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำวิธีที่ทุกคนชอบมาก่อน kick sensor นะครับ ตัว R เล็งเลย เล็งตรงเท้าปุ๊บ เล็งปุ๊บ เราเตะ ปุ๊บ ไม่ได้ เราอย่าเตะช้านะครับ เตะช้าเนี่ยไม่เปิดนะ ต้องเตะไวๆนะครับ เข้าเร็วออกเร็ว แบบนี้ปึ๊บ เปิดให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ เข้าไวออกไว แต่ไม่ต้องไปเตะโดนตัวรถนะ <laughs> ผมเห็นหลายคนละ เตะโดนตัวรถแล้วเนี่ย เวลาปิดเราก็คลิกเหมือนเดิมปึ๊ก อันนี้ไม่ได้ ต้องเร็วหน่อย ปึ๊ก เห็นปะ เห็นปะ ปิดเรียบร้อยนะครับ ใช้ kick sensor นะครับ ไฟท้ายเขาก็เหมือน Ford Mustang จริงๆเลยนะครับ สวยมากนะ Everest Sport นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจะมารีวิวอะไรให้ดูอีก แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ